เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming กันอีกแล้วและในวันนี้ครับเรามาเกม cookierun Ovenbreak กับ Challenge ของ Cookie รสช็อกโกบาร์ Low Spec Diamond and Rainbow กันจะมี trick อะไรบ้างเดี๋ยวเชิญรับชมกันได้เลยครับผม โอเคนะครับผมเรามาเริ่มกันในส่วนของโหมดปกติกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัว Low Spec ของ Challenge ของตัว Cookie รสช็อกโกบาร์นะครับผมเซตที่ผมเลือกมาใช้นะครับผมจะเป็นคุกกี้เวล10เพชรเวล9แคนดี้เวล5นะครับผมสมบัตินะครับผมจะใช้เป็นสมบัติถุงมืออินซีเงาะจะใช้เป็นตุ๊กตาหมีนะครับผมแล้วก็เป็นสมบัติถั่วนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเน้นสมบัติเยลลี่หมีทั้ง3ชิ้นเลยนะครับผมสำหรับตัว trick หลักๆแล้วเนี่ยนะครับผมสำหรับโหมดปกติเนี่ยนะครับผมมันจะมีเป็นตัวคำใบ้บอกอยู่ในด่านอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า pattern เยลลี่ในด่านเนี่ยนะครับผมยังไงก็ต้องอิงตามตัว skill ของตัวช็อกโกบาร์อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องจำแล้วก็ต้องระวังเลยนะครับผมก็คือเรื่องของการใช้ skill นั่นเองนะครับผม skill ใช้ได้แค่เฉพาะจุดที่มีถังนะครับผมจุดที่มันมีถังมีสามารถเตะแล้วมันได้เยลลี่หมีนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จุดที่เป็นกลุ่มเยลลี่หมีเยอะๆนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระวังกันให้ดีนะครับผมเพราะว่า ถ้าพลาดเนี่ยอาจจะคะแนนหายไปเยอะมากๆนะครับผมและซึ่งมันไม่ได้หายแค่ตรงจุดที่เราพลาดแบบเตะหรือว่าเราเขาเรียกว่าใช้ skill ผิดที่นะครับผมแต่ว่าตรงจุดที่มีหมีลุงเองก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดคุณกะจังหวะใช้ skill ผิดตำแหน่งนะครับผมแบบว่ากระโดดต่ำไปนะครับผมหรือปล่อยตัวต่ำไปนะครับผมหรือโดดสูงไปอะไรยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผมมันจะยิ่งทำให้คุณพลาดตัวหมีลุงแล้วจะทำให้คุณเนี่ยคะแนนหายได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระวังกันให้ดีนะครับสำหรับโหมดปกตินะครับผม trick จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าตรงไหนมี trick เสริมผมจะบอกไปจุดๆไปนะฮะ สุดท้ายและไม่ท้ายสุดนะครับผม skill ของช็อกโกบาร์ห้ามดองนะครับผมตรงจนถึงตรงถังตรงนี้นะครับผมสามารถใช้แล้วคุณก็จะสามารถผ่านตัว diamond ได้สบายๆเลยนะครับผมแล้วก็ผ่านทะลุขึ้นไป top 80 อีกนะครับผมก็ถือว่าชิลๆเลยนะผมสำหรับ challenge นี้ถ้าเกิดใครที่รู้จุดในการใช้นะครับผมโอเคครับสำหรับโหมดปกติจะมีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันกับโหมดยากกันเลยดีกว่านะฮะ ในส่วนของโหมดยากนะครับผม low spec ของตัว challenge นี้ที่ผมเลือกมาใช้นะครับผมจะเป็นคุกกี้เวล 14 เพชรเวล 9 candy เวล 5 นะครับผมสมบัติที่ผมเลือกมาใช้นะครับผมจะเป็นสมบัติเครื่องยนต์โลเค้กหมีลุงนะครับผมแล้วก็สมบัติเข็มทิศนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยนะครับผมว่า challenge นี้นะครับผมเป็น challenge ที่ปวดกระบาลกว่าโหมดปกติเยอะมากๆนะครับผมเพราะว่าจุดที่เยลลี่หมีลุงมีเนี่ยเยอะมากๆแล้วก็จุดหลอกที่จะทำให้คุณใช้ตัว skill เนี่ยเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะผมพยายาม pause แล้วก็เล่นตามในคลิปผมก็ได้นะครับผมเพราะว่าในคลิปเนี่ยผมโดดค่อนข้างถูกนะครับผมแต่ว่าตัวเยลลี่หมีลุงเนี่ยอาจจะพลาดเยอะไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยแต่ว่ามันก็เป็น low spec นะครับผมไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับผมสำหรับตัว trick ก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมว่ามันค่อนข้างมีจุดที่เป็นจุดหลอกเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามระวังกันให้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็พยายามนะครับผมใช้ skill ให้ถูกจุดนะครับผมพยายามเก็บเยลลี่หมีลุงให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพราะว่าเยลลี่หมีลุงเองนะครับผมก็เป็น key ที่ทำให้คะแนนของคุณหายได้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังกันให้ดีนะครับผมสำหรับโหมดยากจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดใครที่จำจุดได้ถ้าเกิดใครที่กระโดดเก็บเยลลี่หมีแม่นๆนะครับผมมันก็จะไม่ยากมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่กระโดดเก็บไม่แม่นนะครับผมก็อาจจะหนักนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับผมสำหรับโหมดยากจะมีประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับผมว่าถ้าเกิดคุณใช้ skill ของช็อกโกบาร์ได้อีกรอบนึงนะครับผมก่อนที่คุกกี้จะตายเนี่ยนะครับผมคุณก็สามารถผ่านตัว Low Spec Rainbow ได้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะพลาดตัวเลือดจากตัวสัตว์เลี้ยงไปนิดนึงก็ตามนะครับผมแต่ก็ยังสามารถผ่านได้ชิวๆเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดใครที่ชอบอย่าลืมกด like Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับ